เทน้ำตาล1แก้วกับน้ำครึ่งแก้วลงไปในหม้อ จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลในหม้อจะละลายหมด ตรงนี้มีโบนัสอยู่นิดหน่อย ถ้าอยากให้ผิวขาวใสด้วย ก็ให้บีบน้ำมะนาวลงไปผสมด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคนให้เข้ากัน ไม่งั้นน้ำตาลไหม้ไม่รู้ด้วยนะ ต้มอย่างนี้เป็นเวลา10 นาที ต้มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ทิ้งน้ำตาลเอาไว้ให้เย็น แล้วเราก็จะได้ครีมกำจัดขนจากธรรมชาติแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้มีข้อควรระวังอย่างหนึ่ง คุณอาจจะโดนน้ำเชื่อมลวกได้ ฉะนั้นควรระวังให้ดี และนี่คือครีมกำจัดขนน้ำตาลค่ะ ตอนนี้ก็นำครีมมาทาที่ส่วนที่ต้องการกำจัดขน คุณจะต้องทาไปในทิศทางที่ขนขึ้นนะคะ และไม่ควรทาหนาจนเกินไปด้วย จากนั้นก็นำผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดๆมาแปะด้านบนเอาไว้ หลังจากกดผ้าให้ติดกับผิวแล้ว ก็รอจนกว่ามันจะแห้ง ระหว่างนั้นคุณอาจจะโทรคุยกับเพื่อน หรือเล่นเกมให้สนุกก็ได้ หรือว่าคุณจะหลับรอ เราก็ไม่ว่ากันนะคะ
เอาละทีนี้พร้อมหรือยัง
ลาก่อนจะขนนะ
ดูท่าทางจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้เจ็บสิครับพี่
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พอจะทนไหวนะครับ แต่โชคดีที่ผมไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิงนะครับเนี่ยโอ้ตายแล้วแขนไม่ได้อะไรมีขนเขาทำไงดี
แม้จะทำให้รู้สึกเจ็บบ้างแต่ผลการกำจัดขนก็สามารถกำจัดขนได้เกือบหมดเลยครับ
ต้องเจ็บอีกข้างแล้วครับทีนี้
เมื่อดูที่ผ้าที่ดึงออกแล้ว ก็เห็นขนติดอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อให้เห็นชัดขึ้นกว่าเดิม เราจะเช็ดน้ำเชื่อมออก ทีนี้เห็นชัดหรือยังครับ ผลการกำจัดขนที่ดีมีประสิทธิภาพจนน่าตกใจ แขนก่อนและหลังกำจัดขนแตกต่างกันอย่างชัดเจน
การใช้น้ำตาลเป็นแว็กซ์ในการกำจัดขนเป็นการกำจัดขนด้วยการใช้แรงของร่างกายนะครับ ดังนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าปวดได้ แต่เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีแล้ว ถือว่ามีผลข้างเคียงน้อยกว่านะครับ ในเรื่องของราคาก็ย่อมเยาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้บ่อยจนเกินไปนั้น อาจจะเกิดอาการอักเสบที่รูขุมขน ซึ่งจะทำให้เกิดโรครูขุมขนอักเสบ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีผิวได้ ฉะนั้นควรจะระวังให้ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งหลังจากกำจัดขนแล้ว ควรทำการประคบเย็นเพื่อทำให้ผิวนั้นได้รับการฟื้นตัวด้วย